ก็มีประกาศนะฮะประกาศจังหวัดนะเป็นเป็นพื้นที่ที่ที่ประสบภัยเรื่องของโรคติดต่อใน ในโคกระบือ นะครับในพื้นที่ที่มีสถานการณ์นะครับแล้วก็ให้ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ในส่วนของทีมงานปศุสัตว์เนี่ย ลงไปให้การช่วยเหลือแล้วก็สำรวจ พี่น้องประชาชนรวมทั้งการ ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ด้วยในช่วงนี้รวมทั้งการ ปิดตลาดนัดโคกระบือต่างๆก็ตัวนี้ก็ สอดคล้องมาต่อเนื่องมาจากในเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยครับตัวนี้ก็เป็นการป้องกันแล้วก็เปิดช่องทางให้พี่น้องประชาชนได้ แจ้งขอรับการช่วยเหลือมาที่สำนักงานปศุสัตว์หรือศูนย์ดำรงธรรมครับ
จากการสำรวจเบื้องต้นในสัตว์ป่วยเยอะไหมครับ
ก็เยอะแต่ว่าตอนนี้แนวโน้มลดลงแล้ว นะครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับท่านครับ
ล่าสุดอยู่ที่ประมาณสัก แปดร้อยเก้าร้อยตัวนะครับ ครับ แต่สถานการณ์ต่อวันเนี่ยเริ่มลดลงแล้ว ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหลปาก อันตรายให้ผมกินน้ำก็ได้
ไอ้นี่ก็สิ่งดี
ดักไว้นี่
ตัวนี้เป็นตุ่มมันบอกตุ่มขึ้น
หายแท้หายแท้
เป็นมาโดนแล้วนี่
เทวดามาหาแล้ว
อีกตัวมือเลย
กันแพ้กันไปนี่ก็สั้นพวกนี้แหละครับ รักษาไปกันแมลง
เป็นมุมเลย
ตอนนี้คือตอนนี้มัน
ยางยางแน่ยางแน่
นมกินมาได้มาได้สองมื้อนี้แล้วคือเมื่อวานนี่
เรื่องวันยุ่งมันกินอะไรมันกินหมด พันสั้นเลย
ป่าไปหาผมอยู่ที่ไหนผมสิหูโอ้ดีภาษา
มันบ่มีบอลสิเพิ่งแล้ว
ตัวนี้
ก็เลยถาม
สองเข็มแล้วยังยังอีกเข็มนึง
วันนี้ก้อนนมเพิ่นก็บ่ได้เลือดเลือดมันดีอันนั้นมันมัน
มันตัวนี้สิแตกออกเปื่อยน้อง นี่มันน่าเป็นห่วงอยู่ตอนนี้คือของผู้ใหญ่สำราญอุดม เพราะว่ามันผูกบ่ได้มันออก
เป็นชนิด แอล เอ
งัวเพิ่นตัวนั้น
สองสามหมื่นยังฉีดตัวหนึ่ง มันจะออกเดือนนั่น สองสามหมื่น
ตอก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  อ่าหายแล้วหายลูกนะ
หาย
หายหายหาย
คันลูกได้แล้วนี่มีแห้งใจหน่อย
ลูกก็ได้ด้วยเนาะ
เย็ดตอน
ตอนนี้มันบ่ได้กินนมจังได๋
ต้องป้อนครับ
ซื้อซื้อนมมาอยู่
เอาลงเอาลงใส่ขวด
ตัวนั้นแม่แม่มันเป็นบ่นั่น
แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว แข็งแล้ว